ไป
เออ
สาวอาหารดีกว่า สาวอาหารดีกว่า
เออแล้วหนังเรื่องใหม่เรื่องอะไรเข้าอ่ะเอออยากไปดูหนังว่ะไม่ต้องขึ้นเรียนกันป้าเออไปกันไหมแกไปไหม
ไปปะแก
เรียนกี่โมงอ่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นเรียนอีกครึ่งชั่วโมงเองแต่ว่าไม่อยากขึ้นนะเออโดดมั่งก็ได้ปะวะเออ ไปไหม
อยากไปอ่ะ
ไปเถอะนะ
บัญชีด้วยนะ
เออแล้วแต่นะไม่ไปแต่ว่าฉันจะไปนะเออเดี๋ยวฉันขอดูเช็ครอบหนังก่อน
ไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะ
เอออ่ะ จะ
รักเธอแค่ไหน
เออ
เพราะคนไม่จำเป็น
เออน่าเบื่อมากมายเลย
ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้
เออ
ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไป พร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความ
แกรู้ฉันเข้าเฟซมันได้เว้ยโหดอะไรดีวะเออให้มันรู้สึกอับอายอ่ะ เออสะใจแม่งหมั่นไส้แม่งโหดอะไรดีวะเนี่ย แม่งจะ ดอกดอกโสดเว้ยอย่างเงี้ยหุยดูดีเออดูดิฉันเข้าเฟซมันได้อะเออนี่เราจะทำอะไรก็ได้ใช่ปะ
จบกว่า ใช่
ดูดิเออ
น้องครับ น้องรู้ไหมครับการล็อกเข้า Facebook ของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต ผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่ 7 นะครับ มาตราที่ 7 ระบุไว้ว่าผู้ใดเข้าถึงซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ ที่มีมาตรการเฉพาะ และมิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ไม่ใช่แค่เธอที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตมีผู้คนอื่นอีกตั้งมากมายที่ยังคงวุ่นวายและยังคงสับสนไม่ว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องเรียนหรือจะเป็นเรื่องราวของคนที่เราไปรักไม่ว่าเรื่องเดิมที่มันต้องเจ็บมันคงทำให้เธอยังต้องวุ่นวายสับสนและฉันคนหนึ่งที่ยังเป็นเหมือนเธอ